บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าพวกสารเลวเหมือนกันหมด บูม ทันใดนั้นก็มีเสียงดังโครมครามราวกับว่ามีบางอย่างกระแทกเข้ากับผนัง ฮูโอกิยุนรู้สึกหวาดกลัวกับความวุ่นวายนี้ เขาลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วและมองไปที่ลินแรน ความวุ่นวายนี้คืออะไร เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ คุณไปไหนมา ทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่ ห้องหินนั่น ตบ อัศเจรี อัศเจรี เสียงตบที่คมชัดทำให้ฮูโอกิยุนหยุดทันที ลินแรนกัดฟันและพูดอย่างเย็นชา เมื่อไหร่คุณจะเลิกทำให้ฉันกังวล คือว่าฉัน ตบ ลินแรนตบเขาอีกครั้งจากนั้นเขาก็จ้องมาที่เขาและพูดอย่างโกรธโกรธว่า อย่าขยับหรือพูดไม่งั้นกูจะเตะมึงให้ตาย แม้แต่เทพกระบี่สิบไมล์ก็หยุดข้าไม่ได้ ด้วยเหตุนี้ลินแรนจึงพิงกำแพงหินและผ่านไปเหมือนอากาศ ฮูโอกิยุนจับใบหน้าที่บวมของเขาและดูด้วยความตกใจเมื่อลินแรนหายไปต่อหน้าเขาอย่างไรก็ตามเมื่อเขาสัมผัสกำแพงเห็นได้ชัดว่าเป็นกำแพงหินที่แข็งมาก แต่ถ้านี่เป็นกำแพงหินจริงๆลินแรนเดินผ่านมันไปได้อย่างไร ฮูโอกิยุนตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนนี้เขาไม่เคยรู้สึกโง่ขนาดนี้มาก่อน ในเวลาเดียวกันในห้องลับของ Hidden Sword Pavilion ร่างของลินแรนค่อยๆปรากฏขึ้นที่อีกด้านหนึ่งของกำแพงหิน เขาเห็นว่าเสี่ยวฮวยเดินไปที่กำแพงแล้ว และห่างจากสัมผัสกระบี่อเวจีศักดิ์สิทธิ์เพียงหนึ่งนิ้ว กราว พร้อมกับเสียงของใบมีดที่แหลมคมที่ถูกปลดออกจากฝัก พลังงานของดาบที่แหลมคมฉีกอากาศและเกือบจะปัดผ่านปลายนิ้วของเซียวฮวย เสี่ยวฮวยตกใจมากกับการโจมตีอย่างกระทันหันนี้ เธอจึงหดมือกลับเธอหันกลับมาและเห็นลินแรนถือดาบหนักดวงตาที่กลวงโบของเธออดไม่ได้ที่จะเผยให้เห็นถึงความสับสน เมื่อกี้คุณไม่หายไปเหรอ ทำไมคุณถึงปรากฏตัวอีกครั้ง ลินแรนยิ้มและวางดาบหนักกลับไปที่เดิม เขากอดอกและพูดอย่างหมดหนทาง ด้วยสติปัญญาของคุณมันยากมากสำหรับฉันที่จะอธิบายให้คุณฟัง สีหน้าของเสี่ยวฮวยเปลี่ยนเป็นเย็นชา และเจตนาฆ่าที่รุนแรงก็ปะทุออกมาจากร่างของเธอ คุณว่าผมโง่เหรอ ลมแรงที่พัดพาจิตสังหารแผ่กระจายออกไป ทำให้ดาบศักดิ์สิทธิ์โดยรอบส่งเสียงพึมพำ เสื้อผ้าของลินแรนปลิวไสวไปตามสายลมแต่รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาไม่เปลี่ยนแปลงเลย คุณไม่รู้หรอกว่ามีคนใช้คุณมานานแล้ว ความฉลาดของคุณยังต่ำกว่าของฮูโอกิยุน โอ้ใช่แล้วฮูโอกิยุนเป็นคนโง่ที่อุ้มคุณไปเมื่อกี้นี้ เมื่อเสี่ยวฮวยได้ยินสิ่งนี้ดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีดำสนิททันที ราวกับว่าเธอถูกดูถูกอย่างมากเธอตะโกนอย่างบ้าคลั่ง ฉันจะฆ่าคุณ ทันทีที่เธอพูดจบเสี่ยวฮวยก็เขย่ากลองสั่นอีกครั้ง ดาบศักดิ์สิทธิ์สามเล่มลอยขึ้นจากพื้นและก่อตัวเป็นตาข่ายดาบที่ครอบงำลินแรน เฮ้อ เด็กสารเลวทุกคนก็เหมือนกัน ลินแรนถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้และหยิบดาบศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาจากด้านข้าง ด้วยคลื่นแสงเขาทำลายตาข่ายดาบแห่งการทำลายล้างออกเป็นชิ้นๆ สีหน้าของเสี่ยวฮวยแข็งค้างและเธอกำลังจะโจมตีอีกครั้งเมื่อเธอได้ยินหลินรันพูดอย่างเกียจคร้าน อย่าเปลืองแรงคุณสามารถควบคุมดาบศักดิ์สิทธิ์ได้มากสุดเพียงสามเล่มเท่านั้น และฉันสามารถใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ได้อย่างอิสระ คุณจะใช้อะไรต่อสู้กับฉัน มันไม่ใช่ธุระของคุณ เสี่ยวฮวยตะโกนด้วยความโกรธแต่เธอไม่ได้โจมตีนอกจากฮูโอกิยูนแล้วเธออาจเป็นคนเดียวในโลกที่รู้จักความแข็งแกร่งของลินแรนดีที่สุด เธอใช้พละกำลังเกือบทั้งหมดของเธอเพื่อสร้างตาข่ายพลังงานขนาดใหญ่ของดาบในตอนนี้ แต่ลินแรนทำลายมันอย่างง่ายดายด้วยคลื่นดาบของเขา ความแตกต่างของความแข็งแกร่งนั้นใหญ่มาก เซียวฮวยเหลือบมองดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์ข้างตัวเธอและถามด้วยเสียงแผ่วเบา บอกฉันสิคุณต้องการให้ฉันทำอะไรก่อนที่ฉันจะชิงดาบเล่มนี้ไป ฮะ ชั้นเชิงถ่วงเวลา ลินแรนยิ้มด้วยความประหลาดใจและเปิดเผยเซี่ยวฮวย คุณอยากจะวิ่งหนีไปพร้อมกับดาบในขณะที่ฉันกำลังฟุ้งซ่านใช่ไหม ดูเหมือนนะว่าคุณได้เรียนรู้หลายสิ่งที่คุณไม่ควรมีหลังจากโต้ตอบกับฉันไม่กี่ครั้ง มุมปากของเสี่ยวฮวยกระตุกเธอออกห่างจากดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์เพียงไม่กี่ก้าวและถามอย่างโกรธเคืองว่า ตอนนี้คุณโล่งใจหรือยัง ลินแรนไม่ได้พูดอะไรเขายกมือขึ้นเรียกดาบไม้มะฮอกกานี หลังจากโบกมันสองสามครั้งทางเข้าของห้องหินก็ถูกปิดอีกครั้ง เมื่อเห็นสิ่งนี้สีหน้าของเสี่ยวฮวยก็แข็งทื่อทันที อย่างไรก็ตามด้วยอาณาจักรปัจจุบันของเธอ มันเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะทำลายผนึกห้าธาตุด้วยกำลัง นอกจากนี้ลินแรนจะไม่ดูเธอทำลายผนึกโดยไม่ทำอะไรเลย การเคลื่อนไหวของลินแรนได้ตัดเส้นทางหลบหนีของเซี่ยวฮวยโดยสิ้นเชิง คุณต้องการอะไรกันแน่ เซียวฮวยอดไม่ได้ที่จะถามว่า ถ้าเจ้าไม่ต้องการให้ข้าเอาดาบเล่มนี้ไป ทำไมเจ้าไม่ฆ่าข้าในตอนนี้ ด้วยพละกำลังของเจ้าและดาบที่ทำจากแมลง เจ้าสามารถฆ่าข้าได้อย่างแน่นอน ใช่ไหม คุณถูก ฉันสามารถฆ่าคุณและทำให้คุณหายตัวไปได้อย่างแน่นอน ขณะที่ลินแรนพูดเสื้อผ้าของเขาก็กระพือและ Dark Insect Sword ก็ตกอยู่ในมือของเขา แต่ทำไมฉันถึงทำแบบนั้น อะไร เซียวฮวยตกตะลึงไม่เข้าใจว่าหลินแรนหมายถึงอะไร ทำไมฉันต้องฆ่าคุณด้วย ลินแรนพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกและมองตรงเข้าไปในดวงตาสีเข้มของเซี่ยวฮวยเขาพูดช้าๆ คุณเป็นแค่มีดที่มีคนใช้ฆ่าและเป้าหมายของฉันคือคนที่ใช้มีด สีหน้าของเสี่ยวฮวยเปลี่ยนไปเล็กน้อย คุณหมายถึง ฉันถูกหลอกใช้ ลินแรนพยักหน้าอย่างไม่ตั้งใจเซียวฮวยตะโกนอย่างตื่นเต้นทันที เป็นไปไม่ได้ คุณปู่นั่นจะไม่ใช้ฉัน เขาเป็นคนดีมากและยังช่วยรักษาฉันด้วย เขายังบอกฉันว่าต้องทำอย่างไรถึงจะแข็งแกร่งขึ้น เขาบอกคุณจริงเหรอ เขาแค่ขอให้คุณมารับดาบใช่ไหม ลินแรนพูดอย่างใจเย็น ถ้าฉันไม่ผิดคุณไม่ได้เกิดมาจากดาบใช่ไหม คุณสามารถใช้ออร่าชั่วร้ายเพื่อควบคุมดาบได้ แต่คุณไม่สามารถสัมผัสมันได้ไม่ต้องพูดถึงดาบศักดิ์สิทธิ์คุณไม่สามารถแม้แต่จะแตะต้องดาบมาตรฐาน เมื่อกี้นี้เมื่อคุณฟาดฟันเข้ากับดาบนั่นคุณก็แยกออกเป็นสองส่วนทันทีไม่ใช่แค่เพราะดาบคมเกินไปใช่ไหม คุณรู้ได้อย่างไร เสี่ยวฮวยถามเบาๆไม่ทราบว่าเธอสิ้นหวังหรือตกใจ แต่เสียงของเธอฟังดูแหบมาก ฉันเดาถูกแล้ว ลินแรนตอบด้วยรอยยิ้ม ฉันสังเกตมานานแล้วว่าไม่ว่าสถานการณ์จะอันตรายแค่ไหน คุณจะไม่หยิบดาบ เป็นการส่วนตัว เพื่อโจมตีหรือป้องกัน ตัวอย่างเช่นเมื่อครู่นี้เจ้าเข้าใกล้ Sacred Abyss Sword มากแต่คุณยังคงใช้ออร่าชั่วร้ายเพื่อควบคุมดาบศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ถ้าฉันจำไม่ผิดรัศมีความชั่วร้ายของคุณไม่เพียงพอที่จะควบคุมดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม เซียวฮวยไม่ได้พูดอะไรแต่เมื่อมองไปที่ฟันที่กัดแน่นของเธอ หลินรันก็รู้ว่าเขาพูดถูก คุณแตะต้องดาบไม่ได้ด้วยซ้ำเหตุใดวิธีที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นจึงเกี่ยวข้องกับหนึ่งในดาบศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในราชวงศ์เซียนสวรรค์ ขณะที่ลินแรนพูดเขาก็เดินไปหาเซี่ยวฮวยและย่อตัวลงเพื่อมองตรงไปยังดวงตาสีดำของเธอ เขาถามอย่างเย็นชา ตอนนี้คุณยังคิดว่าเขากำลังทำสิ่งนี้เพื่อประโยชน์ของคุณเองอยู่หรือเปล่า บทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มองด้วยตาใหม่ เมื่อเผชิญกับคำถามอย่างต่อเนื่องของลินแรนแม้แต่เซี่ยวฮวยผู้ไม่กลัวความตายก็เผยสีหน้าตื่นตระหนกในที่สุด ไม่คุณกำลังโกหกฉัน เขารักษาฉัน เขาทำเพื่อประโยชน์ของฉันเอง เขาจะไม่ใช้ฉัน เซียวฮวยปิดหูของเธอและส่ายหัวอย่างบ้าคลั่งเพื่อปฏิเสธทุกสิ่งที่ลินแรนพูด อย่างไรก็ตามเสียงของเธอกลับเบาลงเรื่อยๆเมื่อเผชิญกับหลักฐานที่แข็งกร้าวมากมาย ในที่สุดเธอก็ไม่สามารถโน้มน้าวใจตัวเองได้ ลินแรนเพียงแค่ดูอย่างเงียบๆเมื่อเสี่ยวฮวยเงียบเขาถอนหายใจและพูดเบาๆว่าฉันพูดสิ่งที่จำเป็นต้องพูดไปแล้วฉันจะให้เวลาคุณคิดสิบนาทีว่าจะทำอย่างไร ด้วยเหตุนี้ลินแรนจึงหันหลังกลับและถอยกลับไปที่กำแพงก่อนที่จะผ่านกำแพงหินทึบไปอย่างเงียบๆเสี่ยวฮวยจ้องที่กำแพงหินสักพักด้วยดวงตาสีดำขนาดใหญ่ของเธอก่อนจะหันไปหาดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์ที่ผนังข้างเธอเธอกอดเขาแล้วนั่งลงกับพื้นก้มหน้าอยู่ในอ้อมแขน ตอนนี้ไม่มีใครเห็นสีหน้าของเสี่ยวฮวยแต่เพราะเธอจับกลองสั่นแรงเกินไปข้อต่อของเธอจึงซีดเล็กน้อยบ่งบอกว่าเธออยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ในขณะเดียวกันในทางลับคูโอกิยุนก็นั่งอยู่บนพื้นเช่นกันเขาขมวดคิ้วและจ้องมองไปที่กำแพงหินข้างหน้าเขายังคงสงสัยว่าลินแรนผ่านมันไปได้อย่างไร ในขณะนี้ระลอกคลื่นก็ปรากฏขึ้นบนกำแพงหินลินแรนเดินออกจากกำแพงหินอย่างไม่ตั้งใจ คูโอกิยุนตกตะลึงและรีบเดินไปข้างหน้าเพื่อตรวจสอบกำแพงหินแต่เขาก็ยังไม่พบสิ่งใดเขาทำได้เพียงปิดหน้าและมองไปที่ลินแรนฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหม เมื่อลินแรนเห็นฮูโอกิยุนปิดหน้าเขาก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะคุณต้องการถามฉันถึงวิธีการผ่านกำแพงใช่ไหมมีการเรียงตัวเป็นแถวบนกำแพงหินทางลับนี้นำไปสู่เมาซอสนี่คือทางออกจากวังสำหรับราชวงศ์ในยามคับขันดังนั้นมีเพียงจักรพรรดิองค์ปัจจุบันเท่านั้นที่รู้เกี่ยวกับการมีอยู่ของห้องหินอย่าถามฉันว่าฉันรู้ได้อย่างไรหากเจ้าสงสัยจริงๆให้กลับไปถามซิสเตอร์จักรพรรดินีของเจ้า คูโอกิยุนทำได้เพียงปิดปากของเขาหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีเขาก็ถามอีกครั้งว่าอย่างไรก็ตามสถานการณ์ในอีกด้านหนึ่งเป็นอย่างไร คุณกำจัดปีศาจแล้วเหรอยังลินแรนส่ายหัวเธอเพิ่งถูกใช้โดยใครบางคนไม่เพียงแต่ไม่มีประโยชน์ที่จะฆ่าเธอแต่ยังทำให้จับตัวผู้บงการได้ยากขึ้นด้วยนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันให้เวลาเธอสิบนาทีในการพิจารณาว่าเธอต้องการช่วยฉันหรือไม่มีคนใช้บงการช่วยคุณคูโอกิยุนพูดย้ำประเด็นสำคัญ สองสาม ข้อใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยคำว่าฉันไม่เข้าใจ ลินแรนไม่ต้องการอธิบายในตอนแรกเพราะณจุดนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเดาของเขาเท่านั้นเขายังไม่พบหลักฐานที่เป็นรูปธรรม อย่างไรก็ตามเมื่อคิดอีกครั้งเนื่องจากตอนนี้เขาไม่มีอะไรต้องทำและเขาอาจต้องการความช่วยเหลือจากคูโอกิยุนในภายหลังเขาจึงอธิบายการเดาของเขาเกี่ยวกับ Dragon Elephant Divine Master ที่เป็นผู้บงการโดยละเอียด ใช้เวลาสามนาทีในการจบเรื่องราวแต่หลังจากผ่านไปห้านาทีเต็มฮูโอกิยุนก็กลับมารู้สึกตัวและถามอย่างรอบคอบว่าคุณหมายความว่าคุณปู่ซอสก็อตไม่ได้ถูกปีศาจฆ่าแต่โดยช้าง มันคือปรมาจารย์ช้างมังกรลินแรนแก้ไขเขาและยกคางไปทางห้องหินที่จริงก็เข้าใจได้ไม่ยากลองคิดดูให้ดีเซียวฮวยเหมาะสมกับดาบเทพหรือไม่ นั่นก็มีเหตุผลคูโอกิยุนพยักหน้าโดยไม่รู้ตัวจากนั้นเขาก็คิดอะไรบางอย่างได้ในทันทีแต่มันไม่ไร้สาระไปหน่อยเหรอ ในช่วงหกสิบปีที่ผ่านมามีใครบางคนกำลังวางแผนสมรู้ร่วมคิดแต่เราไม่ได้สังเกตเลยเราทุกคนโง่หรือเปล่าคุณเลวยิ่งกว่าคนโง่อย่างน้อยคนโง่ก็รู้ว่าจะทำตามแผนได้อย่างไร ลินแรนสาปแช่งในใจของเขาแต่เขาแสดงออกอย่างจริงจังงั้นหลังจากที่เราออกไปแล้วฉันจะพาคุณไปที่เมาส์ซอสอีกครั้งฉันคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติกับจดหมายนั้นมีอะไรผิดปกติคูโอกิยุนดูงงงวยคุณไม่เห็นกับตาคุณเองเหรอคุณโกหกฉันอีกแล้วเหรอ ฉันเห็นมันด้วยตาของฉันเองลินแรนกลอกตาจากนั้นขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดอย่างจริงจังว่าในตอนนั้นจดหมายอยู่ข้างศพของซอสก็อตดังนั้นฉันจึงถือว่ามันจะต้องถูกทิ้งไว้โดยซอสก็อตอย่างไรก็ตามฉันไม่เคยเห็นลายมือของซอสก็อตดังนั้นฉันจึงไม่แน่ใจนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันต้องการให้คุณดูคูโอกิยุนพยักหน้าแต่ความสับสนบนใบหน้าของเขาไม่ได้บรรเทาลงแต่คุณไม่ได้บอกว่าคุณปู่ซอสก็อตเขียนในจดหมายว่าเขาต้องการให้คุณปกป้องซิสเตอร์เอ็มเพรส ถ้าคุณปู่ดาบเทพไม่ได้ทิ้งจดหมายไว้ทำไมคนคนนั้นถึงต้องการให้คุณปกป้องซิสเตอร์จักรพรรดินี ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันยังไงก็ตามไปดูกันก่อนดีกว่า ลินแรนโบกมืออย่างเหนื่อยล้าวันนี้เขาใช้สมองมากเกินไปและไม่อยากคิดเรื่องอื่นเลย ฮูโอกิยุนกำลังจะถามต่อเมื่อลินแรนเอื้อมมือออกไปและดึงฮูโอกิยุนไปด้านข้างจากนั้นเขาก็เดินผ่านกำแพงเข้าไปในห้องหิน คุณพิจารณาแล้วหรือยัง เมื่อลินแรนพูดเขาก็เดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เมื่อเขายืนอยู่ต่อหน้าเสี่ยวฮวย ดาบแมลงทมิฬในมือของเขาก็เป็นรูปเป็นร่าง เสี่ยวฮวยค่อยๆเงยหน้าขึ้นดวงตาสีดำกลมโตของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา ถ้าฉันช่วยคุณคุณสัญญาอะไรกับฉันได้ไหม มันคืออะไร อย่าฆ่าเขา เซียวฮวยพูดอย่างจริงจังว่า ฉันคิดเกี่ยวกับมันแล้ว ถ้าตอนนั้นเขาไม่แสดงความเมตตา ฉันคงตายไปนานแล้ว ดังนั้นแม้ว่าเขาจะใช้ฉันจริงๆ ฉันหวังว่าคุณจะรักษาเขาไว้ได้ ลินแรนไม่ตอบทันทีเพราะเขาไม่ได้คิดว่าจะจัดการกับลิวฮงชานอย่างไร เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เขาไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าคนคนนี้มีอยู่จริงหรือไม่ การคาดเดาทั้งหมดของลินแรนเกี่ยวกับลิวฮงชานนั้นขึ้นอยู่กับคำบรรยายของเซี่ยวฮวย ปีศาจตนนี้เคยหลอกลินแรนมาแล้วครั้งหนึ่งที่ภูเขาแปดทิศ และเกือบจะเกิดเหตุร้ายเมื่อเธอแอบเข้าไปในพระราชวัง ใครจะรับประกันได้ว่าเธอพูดความจริงในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามลินแรนไม่มั่นใจ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หัวใจของลินแรนก็เต้นไม่เป็นจังหวะ ถูกตะงอ ถ้าคราวนี้เสี่ยวฮวยโกหกเขาล่ะ บท หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เปลี่ยนศัตรูเป็นเพื่อนรวมพลังทั้งหมดที่สามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้ หัวใจของลินแรนเต้นไม่เป็นจังหวะแต่เขาไม่ได้แสดงออกมาทางใบหน้า ในขณะเดียวกันจิตใจของเขาก็เริ่มปั่นป่วน ถ้าเซียวฮวยโกหกอีกครั้งแรงจูงใจของเธอคืออะไร นอกจากนี้เมื่อเธอโกหกที่ภูเขาแปดทิศครั้งล่าสุด เธอรู้ได้อย่างไรว่าลินแรนจะส่งเธอไปที่พระราชวังอย่างแน่นอน แม้ว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่ลินแรนคาดเดา ลิวฮงชานสามารถฆ่าเทนไมซอสก็อตเพียงลำพังเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว เวลาผ่านไป หกสิบ ปีความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นอย่างไม่ทราบสาเหตุ เมื่อถึงเวลาก็ยังไม่แน่ใจว่าใครจะฆ่าใคร เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ลินแรนรู้สึกปวดหัวขึ้นมาเขาเก็บปัญหานี้ไว้เบื้องหลังและชี้ไปที่เสี่ยวฮวยด้วยดาบแมลงทมิฬ เขาพูดอย่างเย็นชาว่า ตอนนี้ฉันไม่สามารถสัญญาอะไรได้ ถ้าคุณช่วยฉันมีชีวิตอยู่ถ้าคุณไม่ทำก็ตายเลือก เซียวฮวยถอยหลังไปหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัวและมองไปที่หลินรันด้วยความตกใจ ราวกับว่าเธอไม่คาดคิดว่าเขาจะไร้เหตุผลเช่นนี้ หลังจากผ่านไปครึ่งนาทีเสี่ยวฮวยพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจ ฉันสัญญาว่าจะช่วยคุณ คุณต้องการให้ฉันทำอะไร ฉันยังไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันจะบอกคุณเมื่อฉันมี ขณะที่ลินแรนพูดเขาก็โบกดาบแบล็กอินเซกจากนั้นบางสิ่งที่ดูเหมือนหมึกก็ตกลงบนเสี่ยวฮวย เสี่ยวฮวยตกตะลึงเธอกรีดร้องและลุกขึ้นเพื่อวิ่ง แต่เธอก็ตระหนักว่าหมึกไม่ได้ทำร้ายเธอในความเป็นจริงแม้แต่เสื้อผ้าของเธอก็ไม่สึกกร่อน มันค่อยๆไหลไปที่ข้อมือของเธอและในที่สุดก็ควบแน่นเป็นสร้อยข้อมือสีดำสนิท สิ่งนี้ถูกควบคุมโดยเจตนาของดาบของฉัน มันมากเกินพอที่จะฆ่าคุณ ลินแรนตอบอย่างเย็นชาด้วยใบหน้าตรงจริงๆแล้วหมึกนั่นไม่ได้อันตรายถึงชีวิตขนาดนั้น อย่างไรก็ตามเซียวฮวยก็กลัวจนปัญญาจากการคุกคามของหลินรัน ไม่ต้องกังวลฉันสัญญาว่าจะช่วยคุณ ฉันจะไม่กลับคำ เสี่ยวฮวยพยักหน้าซ้ำๆด้วยความกลัวจากนั้นเธอก็เอื้อมมือไปหาลินแรนและพึมพำอย่างสมเพชคุณช่วยกำจัดแมลงพวกนี้ก่อนได้ไหม ฉันกลัวจริงๆ ลินแรนหัวเราะเยาะถูกตะงอ ถ้าเธอไม่กลัวฉันจะขู่เธอได้อย่างไร เสี่ยวฮวยพูดไม่ออก ลินแรนไม่สนใจเธอและหันหลังกลับเพื่อกลับไปที่กำแพงหิน เขาก้มหน้าแล้วตะโกนว่า ตอนนี้ปลอดภัยแล้วออกมา ฮูโอกิยุนอยู่ในความคิดลึกๆเมื่อเขาเห็นหัวยื่นออกมาจากผนัง เขากลัวจนแทบจะตายคาที่ เมื่อตระหนักได้ว่าเกิดอะไรขึ้นฮูโอกิยุนจึงเดินผ่านกำแพงด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง ก่อนที่เขาจะลุกเป็นไฟเขาเห็นเสี่ยวฮวยเขาตกตะลึงไปครู่หนึ่งก่อนจะรีบถามว่าทำไมเธอยังอยู่ที่นี่ คุณไม่ใช่คู่ของเธอเหรอ ระวังคำพูดของคุณตอนนี้เธออยู่ข้างเราแล้ว ลินแรนตอบราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขณะที่เขาพูดเขาตบไหล่ของฮัวชีหยุน ไปอุ้มนางมาเราต้องรีบกลับ ฉัน พาเธอ คุณบ้าหรือเปล่า ฮูโอกิยุนอุทานและเงยหน้าขึ้นเพื่อเผยให้เห็นรอยช้ำสีม่วงที่คอของเขา อย่าหลงกลเธอแบบนี้ไอ้สารเลวนี่มันเหี้ยม ถ้าเจ้าไม่เคลื่อนไหวในตอนนี้ข้าคงถูกนางฆ่าไปแล้ว ลินแรนกำลังจะเปิดประตูเมื่อเขาขมวดคิ้วและหันกลับมา เจ้าจะพานางไปหรือไม่ ฮูโอกิยุนยืดคอของเขาให้ตรง เลขที่ ใครก็ตามที่ต้องการอุ้มเธอสามารถทำได้ สิบห้า นาทีต่อมาทั้งสามคนกลับไปที่ Hidden Sword Pavilion ผ่านบันไดหิน ฮูโอกิยุนหมอบลงและวางเซี่ยวฮวยลงบนพื้นเขาถูใบหน้าที่บวมของเขาและพึมพำด้วยความโกรธ พวกประหลาดก็พวกประหลาด ถ้าคุณมีอะไรจะพูดก็พูดดีๆ ทำไมต้องใช้ความรุนแรงด้วย ลินแรนไม่สามารถยุ่งกับฮูโอกิยุนได้หลังจากวางเสียงคำรามของมังกรสิบไมล์แล้ว เขามองไปที่ชั้นวางไม้ที่หักแล้วถอนหายใจ หลังจากที่ฮูโอกิยุนก่อความยุ่งเหยิงนอกเหนือจากอาคารที่ไม่พังทลายลงมาแล้ว Hidden Sword Pavilion ก็เกือบจะพังทลายการก่อตัวของอาเรลึกลับไม่สามารถรู้ได้โดยคนนอก และงานสร้างใหม่ที่นี่จะต้องตกเป็นของลินแรนอีกครั้งอย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ลินแรนก็อดไม่ได้ที่จะตบฮูโอกิยุนอย่างไรก็ตามเมื่อเขาหันกลับมาและเห็นรูปลักษณ์ที่น่าสมเพชของฮูโอกิยุนเขาก็ได้แต่วางมือลงอย่างไม่พอใจ หลังจากสูดหายใจเล็กน้อยเพื่อสงบสติอารมณ์ลินแรนก็สั่งว่าพาเซี่ยวฮวยกลับไปที่มิงจ่าวฮอก่อนฉันจะอธิบายสถานการณ์ให้ฝ่าบาทฟัง ฮูโอกิยุนพยักหน้า คุณรู้ไหมว่าซิสเตอร์จักรพรรดินีอยู่ที่ไหน ลินแรนมองไปที่ฮูโอกิยุนอย่างแปลกประหลาด ตามแผนเธอควรจะรอสัญญาณของฉันในห้องบัลลังก์ไม่ใช่เหรอ นั่นสิ อาจจะไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้ฮูโอกิยุนพูดอย่างรู้สึกผิดว่าสถานการณ์ในตอนนั้นอันตรายเกินไป ดังนั้นฉันจึงบอกซิสเตอร์จักรพรรดินีว่าถ้าฉันไม่ออกมาภายใน สิบห้า นาที เธอต้องถอยออกจากวัง การแสดงออกของลินแรนเปลี่ยนไปเล็กน้อย คุณบอกเธอเมื่อไหร่ ฮูโอกิยุนลดศีรษะลง ประมาณ อาจจะ อาจจะ สี่ชั่วโมงที่แล้ว คุณพูดอะไร ลินแรนอุทานและเกือบจะตบเขาอีกครั้ง ทุกคนออกจากวังเมื่อสี่ชั่วโมงก่อน หากจักรพรรดินีระมัดระวังเป็นพิเศษ นางคงจะออกจากเมืองหลวงไปแล้วในตอนนี้ ฮูโอกิยุน ฮูโอกิยุนคุณไม่เคยหยุดทำให้ฉันประหลาดใจจริงใจจริง ลินแรนสาปแช่งด้วยความโกรธและกระโดดออกจากหน้าต่าง ในชั่วพริบตาเขาเดินทางผ่านส่วนใหญ่ของพระราชวัง อย่างที่คาดไว้ไม่มีใคร โชคดีที่จักรพรรดินีไม่ระแวดระวังเป็นพิเศษ หลังจากที่ลินแรนบินผ่านประตูเมริเดียนด้วยดาบของเขาเขาเห็นคนกลุ่มใหญ่รวมตัวกันบนพื้น ตรงกลางมีรถม้ามังกรทองน่าจะเป็นที่ที่จักรพรรดินีเคยอยู่ อย่างไรก็ตามลินแรนเป็นตัวตนที่แท้จริงของเขาในตอนนี้ ดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าที่จะไม่ปรากฏตัวในโอกาสดังกล่าว เขาลอยอยู่กลางอากาศและพูดด้วยเสียงทุ้มว่าการคุกคามถูกกำจัดแล้ว ฝ่าบาทเจ้ากลับวังได้แล้ว ด้วยเหตุนี้ลินแรนจึงหันหลังกลับและบินกลับไปที่วัง สิ่งที่เขาต้องทำต่อไปคือรอให้ทุกคนกลับไปที่วัง อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่งานง่าย แม้จะไม่รวมพระมเหสีแต่ก็ยังมีขันทีองครักษ์และสาวใช้ในพระราชวังหลายหมื่นคน เมื่อรวมกับทองเงินและเสื้อผ้าทุกชนิดแล้วจะใช้เวลา สองสาม ชั่วโมงก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปในวังอีกครั้งและนั่งลง โชคดีที่จักรพรรดินีฉลาดเมื่อเธอเห็นลินแรนปรากฏตัวเธอเปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีและปะปนกับขันทีที่มาและไป เธอรีบไปที่มิงจ่าวฮอลให้เร็วที่สุด หลอดหลินเป็นยังไงบ้าง ทันทีที่จักรพรรดินีเข้ามานางรีบถามหลังจากพูดอย่างนั้นเธอเห็นเซียวฮวยยืนอยู่ข้างฮั่วชีหยุนและใบหน้าของเธอก็เผยให้เห็นถึงความระมัดระวังทันที ก่อนที่จักรพรรดินีจะถามต่อไปลินแรนรีบพูดอย่างรวดเร็วว่ามันเป็นเรื่องยาวสรุปตอนนี้เธออยู่ข้างเราแล้วฉันจะอธิบายรายละเอียดในภายหลัง มีเรื่องเร่งด่วนที่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณในตอนนี้ จักรพรรดินีมองดูเซียวฮวยอย่างระแวดระวัง แต่ด้วยความไว้วางใจหลินรันเธอจึงถอนสายตาและถามเสียงต่ำว่าเป็นอะไร ข้าต้องการยืมดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์ บท หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะมีทางออก เมื่อได้ยินคำขอของลินแรนจักรพรรดินีก็ตกตะลึงไปครู่หนึ่งก่อนที่จะถามด้วยรอยยิ้มว่าฉันจะให้บัลลังก์แก่คุณสักสองสามวันดีไหม บัลลังก์ลินแรนคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วโบกมือ ฉันทำแบบนั้นได้ยังไง นอกจากนี้ฉันไม่ต้องการมัน โอ้คุณรู้จริงๆว่าคุณไม่ควรทำอย่างนั้น จักรพรรดินีตะโกนอย่างโหดเหี้ยม และรอยยิ้มบนใบหน้าก็หายไปทันที ดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์มีความสำคัญมากกว่าตราประทับหยกจักรพรรดิของราชวงศ์เซียนสวรรค์ แม้ว่าฉันต้องการใช้ Sacred Abyss Sword ฉันก็ต้องจัดพิธีบูชายัญเพื่อแจ้งให้จักรพรรดิองค์ก่อนก่อนทราบฉันจะให้ยืมแบบนั้นได้อย่างไร ลินแรนตกใจกับปฏิกิริยาของจักรพรรดินี เขาโบกมืออย่างรวดเร็วและพูดว่า เป็นความผิดของฉันที่ไม่บอกให้ชัดเจน ฉันต้องการให้คุณทำดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์ปลอมและแสร้งทำเป็นว่าทำดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์ของจริงหาย จักรพรรดินีกระพริบตา คุณหมายความว่าอย่างไร บอกให้ชัดเจน ทำตามที่ฉันบอกได้ไหมแล้วฉันจะอธิบายให้ฟังทีหลัง ลินแรนพูดอย่างหมดหนทาง มันเป็นเรื่องยาวจริงๆไม่สามารถสร้างดาบปลอมได้ในเวลาอันสั้น ฉันจะอธิบายให้คุณฟังเมื่อมีเวลา จักรพรรดินียังคงยืนนิ่งอยู่กับพื้น อธิบายก่อนฉันมีวิธีทำดาบปลอม ลินแรนไม่รู้ว่าจักรพรรดินีจะทำอะไรได้บ้างเพื่อสร้างดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์ปลอมในช่วงเวลาสั้นๆ แต่เขาสามารถบอกได้ว่าจักรพรรดินีมีความมุ่งมั่นมาก หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งลินแรนก็หันกลับมาและมองฮูโอกิยุนโดยขอให้เขาพาเซี่ยวฮวยออกไปก่อนจากนั้นเขาเชิญจักรพรรดินีนั่งลงและเริ่มเล่าเรื่องที่เขาเห็นในคืนนี้และคาดเดาเกี่ยวกับปรมาจารย์ช้างมังกรลิวฮงชาน เพื่อให้จักรพรรดินีไว้วางใจเขาลินแรนอธิบายรายละเอียดทุกอย่าง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาซื่อสัตย์กับจักรพรรดินี เขาเพียงปกปิดส่วนที่เกี่ยวข้องกับการตายของซอสก็อตและโกหกว่าซอสก็อตได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อลินแรนอธิบายสาเหตุและผลกระทบก็ผ่านไปแล้วกว่าหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้คุณเชื่อฉันหรือยัง ลินแรนถอนหายใจด้วยความโล่งอกและจิบชาอีกสองสามแก้วก่อนจะถามต่อไปว่า คุณหาคนทำดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์ปลอมได้ไหม จักรพรรดินีไม่ตอบเธอเปลี่ยนหัวข้อและพูดว่าแผนของคุณคือให้เสี่ยวฮวยนำดาบปลอมกลับมา จากนั้นคุณจะติดตามเธอไปตลอดทาง ถ้าคุณเห็นลิวฮงชานแสดงว่าเซี่ยวฮวยไม่ได้โกหก ถ้าคุณไม่เห็นเขาแสดงว่านี่เป็นกับดักอีกอันที่เซียวฮวยตั้งขึ้น และคุณฆ่าเธอทันทีใช่ไหม ลินแรนพยักหน้า โดยพื้นฐานแล้วถูกต้องมีปัญหาอะไรหรือเปล่า มีปัญหานิดหน่อย จักรพรรดินีพยักหน้าเล็กน้อยดวงตาใสของเธอเต็มไปด้วยความจริงจังและกังวล หากการคาดเดาของคุณได้รับการยืนยัน คุณจะจัดการกับลิวฮงชานอย่างไร คุณมั่นใจในการเอาชนะเขาหรือไม่ เลขที่ ลินแรนส่ายหัวอย่างใจเย็นก่อนที่จักรพรรดินีจะพูดต่อเขาพูดต่อ มีทางออกเสมอสิ่งที่ฉันต้องทำตอนนี้คือการยืนยันว่าบุคคลนี้มีอยู่จริงหรือไม่และเขาทำอะไร สำหรับวิธีการจัดการกับเขานั่นเป็นขั้นตอนต่อไป เมื่อมองไปที่ลินแรนที่ไม่แยแสจักรพรรดินีรู้สึกไม่แน่ใจอย่างอธิบายไม่ได้ อย่างไรก็ตามในความคิดที่สองลินแรนดูเหมือนจะเป็นเช่นนี้เสมอภายนอกเขาดูไร้กังวลแต่เขารู้ว่าต้องทำอย่างไร จักรพรรดินีไม่ใช่คนที่เด็ดขาดตั้งแต่แรกเริ่ม หลังจากคิดทบทวนแล้วเธอก็ไม่ลังเลอีกต่อไป หลังจากหยุดชั่วคราวจักรพรรดินีพูดอย่างจริงจังว่าร่างของดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์ทำจากเหล็กอุกกาบาตมันสามารถตัดเหล็กได้เหมือนโคลนโดยไม่ทิ้งร่องรอยไม่ต้องพูดถึงเจตนาของดาบของจักรพรรดิที่อยู่ในนั้นลิวฮงชานครั้งหนึ่งเคยเป็นแม่ทัพของกองทหารรักษาการภาคตะวันตกเขาต้องเคยเห็นดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์ในพิธีบูชายัญบางอย่างถ้าเขายังมีชีวิตอยู่จริงๆดาบปลอมธรรมดาก็หลอกเขาไม่ได้ หัวใจของลินแรนจมลงเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้เขาไม่คิดว่า Sacred Abyss Sword จะมีเรื่องราวเบื้องหลังมากมายขนาดนี้แผนของเขาจะพังทลายตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มเลยเหรอ เมื่อเห็นสีหน้าผิดหวังของลินแรนจักรพรรดินีก็ยิ้มและพูดต่ออย่างไรก็ตามมีทางออกเสมอหากคุณได้รับดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์ของดาบภูเขาคุณอาจหลอกเขาได้ ดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์ของดาบภูเขาดาบเล่มนั้นอยู่ในห้องลับของ Hidden Sword Pavilion ไม่ใช่หรือ ลินแรนถามโดยไม่รู้ตัวหลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็นึกถึงอะไรบางอย่างและขมวดคิ้วฉันจำได้ว่าคุณพูดว่าราชวงศ์เซียนสวรรค์มีดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์เพียงเล่มเดียว ถูกตางอมีดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงเพียงอันเดียวเท่านั้นจักรพรรดินียิ้มอย่างขี้เล่นและอธิบายว่าอย่างไรก็ตามมีแบบจำลองของดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์อีกอันในเมาส์ซอสมันเป็นสิ่งประดิษฐ์เสียสละที่บริสุทธิ์ Sacred Abyss Sword ของจริงจะใช้เฉพาะในช่วงงานเฉลิมฉลองขนาดใหญ่เท่านั้นสำหรับเครื่องบูชาขนาดเล็กอื่นๆจะใช้สิ่งประดิษฐ์บูชายัญนั้นแทน สิ่งประดิษฐ์บูชายัญนั้นถูกสร้างขึ้นโดยจักรพรรดิองค์ก่อนๆแม้ว่าวัสดุจะไม่ดีเท่า Sacred Abyss Sword แต่รูปลักษณ์ของมันเกือบจะเหมือนกันยิ่งกว่านั้นมันถูกใช้โดยจักรพรรดิดังนั้นจึงมีเจตจำนงของดาบของจักรพรรดิเช่นกัน ลินแรนถามว่าสิ่งประดิษฐ์บูชายัญนั้นอยู่ที่ไหนในห้องโถงดาบศักดิ์สิทธิ์จักรพรรดินีตอบอย่างสบายๆเมื่อเห็นสีหน้าสับสนของลินแรนเธอกล่าวเสริมว่าเป็นสถานที่ที่ว่ากันว่ามีการฝังดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์เมื่อได้ยินคำอธิบายของจักรพรรดินีลินแรนก็ยังสับสนมีที่แบบนี้บนเมาส์ซอสไหม คราวนี้ถึงคราวที่จักรพรรดินีต้องสับสนบ้างคุณปกป้องเมาส์ซอสมาหกปีแล้วแต่จริงๆแล้วคุณไม่รู้เกี่ยวกับ Sacred Sword Hall เลยเหรอก่อนที่ลินแรนจะพูดจักรพรรดินีก็นึกถึงบางอย่างและพูดว่ามันแปลกฉันไปเมาส์ซอสมากกว่าสิบครั้งต่อปีแต่ฉันเจอคุณแค่ไม่กี่ครั้งคุณอยู่ที่เมาส์ซอสมาหกปีแล้วคุณทำอะไรตลอดเวลานี้ ทำไมฉันไม่เห็นคุณอืมฉันไปเช็ดดาบมาลินแรนเกาหัวของเขาและตอบอย่างเชื่องช้ามีดาบมากมายบนเมาส์ซอสและดาวอิตลี่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร ฉันยุ่งทุกวันจักรพรรดินียิ้มและไม่ถามต่อไปหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอตอบอย่างจริงจังว่าในเมื่อคุณต้องการสร้างข่าวลือว่า Sacred Abyss Sword หายไปฉันจึงไม่สามารถหาคนมาซื้อได้คุณต้องขโมยมันเองยิ่งกว่านั้นมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้คุณรู้ไหมว่านี่หมายความว่าอย่างไร ลินแรนพยักหน้าสีหน้าของเขาค่อยๆเคร่งขรึมหมายความว่าเราไม่สามารถถูกค้นพบได้มิฉะนั้นเราจะกลายเป็นคนทรยศของ Heavenly Saint Dynasty ในสายตาของโลกสิ่งประดิษฐ์สังเวยนั้นคือดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง จู่ๆน้ำเสียงของจักรพรรดินีก็หนักอึ้งอาชญากรรมในการขโมยดาบอเวจีศักดิ์สิทธิ์นั้นเหมือนกับการสังหารจักรพรรดิเมื่อคุณถูกเปิดโปงฉันจะต้องระดมกองทัพทั้งหมดเพื่อตามล่าคุณจังหวัดมณฑลและเมืองทั้งหมดจะออกหมายจับเพื่อจับกุมคุณแม้แต่นักศิลปะการต่อสู้เหล่านั้นก็ยังไล่ตามคุณพูดสั้นๆก็คือเป็นเวลานานคุณจะไม่มีวันสงบสุขคุณคิดอย่างถี่ถ้วนจริงๆหรือเปล่าบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าผู้มาเยือนที่คาดไม่ถึง ในห้องโถงหมิงเจ้าลินแรนและจักรพรรดินีมองหน้ากันอย่างเงียบๆตั้งแต่ที่ทั้งสองพบกันพวกเขาไม่เคยมองหน้ากันนานขนาดนี้ราวกับว่าพวกเขาต้องการจะจารึกรูปร่างหน้าตาของกันและกันไว้ในใจ หลังจากช่วงเวลาที่ไม่รู้จักลินแรนก็ยิ้ม มันไม่ร้ายแรงขนาดนั้นผู้พิทักษ์ภูเขาคนปัจจุบันหวังไคหลินมีระดับพลังยุทธเฉลี่ยเท่านั้น เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะพบฉันอีกอย่างฉันยังมีเธออยู่ใช่ไหม ฉันคิดว่าฉันไม่ได้ทำให้คุณกลัว จักรพรรดินียิ้มอย่างใช้ความคิด ทันใดนั้นเธอนึกถึงบางสิ่งและถามว่า เอาละคุณจะเตรียมออกเดินทางเมื่อไหร่ ยิ่งเร็วได้ยิ่งดี ลินแรนพูดโดยไม่คิดว่า คืนนี้มีความวุ่นวายมากเกินไปใน Hidden Sword Pavilion หากลิวฮงชานคอยสังเกตการณ์อย่างลับๆเราต้องให้เซี่ยวฮวยส่งดาบไปให้เร็วที่สุดไม่อย่างนั้นฉันเกรงว่าเขาจะสงสัย จักรพรรดินีพยักหน้าแต่มีความลังเลในดวงตาของเธอ ลินแรนพบว่ามันแปลกและล้อว่า ทำไม คุณทนไม่ได้ที่จะแยกทางกับฉันเหรอ ใช่แต่ไม่ใช่ฉัน จักรพรรดินียิ้มและพูดอย่างจริงจังว่า เมื่อวานนี้โรงพยาบาลของจักรพรรดิมารายงานว่ามเหสีจินกำลังตั้งครรภ์ อะไร ดวงตาของลินแรนเบิกกว้างด้วยความตกใจ ท้องลูกฉันเหรอ เธอคิดว่าเธอจะท้องลูกของฉันได้ไหม จักรพรรดินีกลอกตาและหายใจเข้าลึกๆก่อนพูดว่า ไม่ใช่แค่มเหสีจิน consort รองและ consort เอ็กอวนก็ตั้งครรภ์เช่นกันหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นคืนนี้ฉันสงสัยว่าเด็กๆจะได้รับผลกระทบหรือไม่ คุณอยากไปดูไหม เพราะยังไงพวกเขาก็เป็นลูกของคุณ ลินแรนหน้าแดงและไม่พูดอะไรเขาไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกอย่างไร พูดตามเหตุผลเขาควรจะมีความสุขที่จู่ๆเขาก็มีลูกสามคนแต่เมื่อเขาคิดว่าเด็กๆเหล่านี้จะไม่เรียกเขาว่าพ่อได้อย่างไร เขาก็รู้สึกเศร้าใจเล็กน้อย หลังจากเงียบไปนานลินแรนก็ฝืนยิ้ม ลืมมันซะดูแลพวกเขาให้ดีก่อนฉันจะไปเยี่ยมพวกเขาเมื่อฉันทำเสร็จแล้ว จักรพรรดินีพยักหน้าราวกับว่าเธอไม่แปลกใจกับคำตอบนี้ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอกล่าวว่า หากคุณสามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้สำเร็จ มันจะเป็นการสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ต่อราชวงศ์เซียนสวรรค์ เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะได้เป็นพี่น้องร่วมสาบานกับเจ้า และให้เด็กๆยอมรับเจ้าเป็นพ่อทูนหัวของพวกเขา ฉันควรจะขอบคุณไหม ลินแรนกลอกตาด้วยความโกรธ จากนั้นทั้งสองพระองค์ก็หารือเกี่ยวกับรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนที่จักรพรรดินีจะปลอมตัวออกจากห้องโถงหมิงเจ้า ลินแรนเรียกฮูโอกิยูและเซี่ยวฮวยและให้คำแนะนำง่ายๆจากนั้นทั้งสามคนก็ออกจากวังไปอย่างเงียบๆ พวกเขาทั้งสามมาถึงบริเวณรอบนอกของเมาซอสอย่างรวดเร็วข้างหน้าคือแนวป้องกันภูเขาแม้ว่าพวกเขาจะเข้ามาได้ง่ายแต่ก็จะแจ้งเตือนแวงไคลิงอย่างแน่นอน ลินแรนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและสั่งว่าพักที่นี่สักครู่ทุกวันเวลาหนึ่งนาฬิกาสิบห้านาที แนวป้องกันภูเขาจะหยุดประมาณสิบวินาที ลองใช้โอกาสนั้นในการเข้าไป ดูเหมือนคุณจะรู้มากเลยนะ คูโอกิยุนโน้มตัวไปหาลินแรนและกระซิบอย่างประชดประชัน ไม่เสียเปล่าที่เจ้าปกป้องเมาซอสมาหลายปี รู้สึกอย่างไรที่เป็นหัวขโมย ลินแรนกลอกตาและไม่พูดอะไรเขาเริ่มจำเค้าโครงของเมาซอสอย่างระมัดระวัง แม้ว่าลินแรนจะปกป้องเมาซอสเป็นเวลาหกปี แต่เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการบ่มเพาะบนภูเขา เขาสามารถจดจำยอดเขาทุกลูกที่นี่ได้อย่างชัดเจน แต่เขาไม่รู้อะไรมากนักเกี่ยวกับที่พักของผู้พิทักษ์ภูเขาดาวอิตลี่นำเขามาเยี่ยมชมเพียงครั้งเดียว โชคดีที่ Sacred Sword Hall ไม่ใช่สถานที่ธรรมดารูปลักษณ์ของมันแตกต่างจากอาคารทั่วไปอย่างแน่นอน หลังจากคิดอย่างรอบคอบอยู่ครู่หนึ่งลินแรนก็มีความคิดคร่าวๆว่ามันอยู่ที่ไหน หลังจากที่เราเข้าไปแล้วก็แยกกัน ระวังอย่าให้ถูกค้นพบ ขณะที่ลินแรนพูดเขาก็ชี้ไปในทิศทางหนึ่ง มีสนามหญ้าที่มีต้นพีชขนาดใหญ่อยู่ห่างออกไปประมาณเจ็ดร้อยเก้าเจอกันที่นั่น คูโอกิยูนและเซี่ยวฮวยพยักหน้าลินแรนกล่าวกับเซี่ยวฮวยว่า ตามฉันมาในภายหลังถ้าเจ้ากล้าทำผอลีผอลามอย่าหาว่าข้าหยาบคาย เสี่ยวฮวยพยักหน้าด้วยดวงตากลวงโบลินแรนไม่รู้ว่าเธอกำลังฟังอยู่หรือไม่ แต่เขาไม่สนใจอย่างไรก็ตามเขาได้ทิ้งแมลงสีดำไว้บนร่างกายของเธอแล้ว หากมีอะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็สามารถดำเนินการได้ทันที จากนั้นทั้งสามคนก็ซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ สิ่งที่พวกเขาต้องทำต่อไปคือรอเวลาที่แนวป้องกันภูเขาจะหยุดลง การรอนั้นยาวนาน ลินแรนนอนอยู่ในพุ่มไม้ด้วยความเบื่อหน่ายเมื่อฮูโอกิยุนเอนศีรษะลง ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ลินแรนตกตะลึง อวยพรอะไร ขอแสดงความยินดีที่คุณมีลูกหลาน ฮูโอกิยุนหัวเราะเยาะ ฉันได้ยินการสนทนาของคุณกับซิสเตอร์จักรพรรดินี จากนั้นลินแรนก็ตอบสนองเขาหน้าแดงและพูดอย่างเชื่องช้า เก็บสิ่งนี้ไว้กับตัวเองอย่าบอกใคร แน่นอน ฉันไม่โง่ ฮูโอกิยุนกลอกตาของเขาเขาหยุดชั่วขณะแล้วถามเบาๆ อืม คุณกับซิสเตอร์จักรพรรดินี นั่นนั่นสินะ อะไร ลินแรนตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะเข้าใจ เขาเบิกตากว้างและพูดอย่างโกรธโกรธว่า คุณกำลังพ่นเรื่องไร้สาระอะไรออกมา นี่เป็นสิ่งที่เด็กอย่างคุณจะถามได้ไหม ลูกใคร ฉันแก่กว่าคุณโอเคไหม ฮูโอกิยุนกล่าวอย่างเหยียดหยามจากนั้นสีหน้าของเขาก็จริงจัง ในระยะสั้นฉันเตือนคุณข้าไม่สนใจเจ้าและคู่หมั้นพวกนั้น แต่ถ้าเจ้ากล้าแตะต้องซิสเตอร์จักรพรรดินี ข้าจะสู้กับเจ้า ทันใดนั้นฮูโอกิยุนหยุดกลางประโยค ลินแรนอดไม่ได้ที่จะพบว่ามันแปลกเขาหันกลับมาและเห็นฮูโอกิยุนหลับตาและขมวดคิ้วราวกับว่าเขาเห็นอะไรแปลกๆ มีอะไรผิดปกติ ลินแรนถามอย่างเป็นกันเองขณะที่เขาพูดเขามองไปรอบๆแต่ไม่พบสิ่งผิดปกติ จู่ๆฮูโอกิยุนก็ถามโดยไม่มีเหตุผลหรือเหตุผล คุณยังจำคนที่ใช้ดาบขนาดใหญ่ในเมืองดอกบัวได้หรือไม่ เมื่อเห็นลินแรนพยักหน้าฮูโอกิยุนก็พูดต่ออย่างนุ่มนวลด้วยท่าทางแปลกๆ ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ที่นี่ห่างจากเราประมาณสามร้อยเก้า ลินแรนตกตะลึง ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ เข้าใจผิดหรือเปล่า เป็นไปไม่ได้ ฉันท้าเขาท้าประลองความตายเจตนาดาบของฉันอยู่ในร่างกายของเขา ไม่มีทางที่ฉันจะผิด ขณะที่ฮูโอกิยุนพูดเขาก็ชี้ไปในทิศทางหนึ่งลินแรนกระจายความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาทันทีและตระหนักว่ามีคูน้ำตื้นแห่งใหม่ที่คนสี่หรือห้าคนนอนอยู่ แต่ชายร่างกำยำถือดาบขนาดใหญ่กำลังทำอะไรอยู่ในเมาส์ซอส ลินแรนและฮูโอกิยุนมองหน้ากันและเห็นความสับสนและระแวดระวังในดวงตาของกันและกัน ไม่ว่าคนเหล่านี้จะทำอะไรมันก็ไม่ใช่เรื่องดี